YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ มาในตอนหน้า 48 นะครับนะหนังสือ Smile 3 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะครับ มาเรียนกับครูอภินันท์นะครับนะก่อนที่จะเรียนกับคุณครูประจำวิชาในห้องเรียนนะครับ Look จงดูนะครับ Listen จงฟัง and say แล้วก็พูดนะครับ Next to นะครับ เป็นคำบุพบทนะครับนะ แปลว่าอยู่ติดกันนะครับ หรือแปลว่าอยู่ถัดไปนะครับ next to in front of นะครับ อ่านเร็วๆเป็น in front of นะครับ in front of เป็น in front of อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือนี่นะครับ ธนาคารจะอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาล พอพูดถึงธนาคารนะครับนะ next to ก็คืออยู่ถัดไปนะครับนะหรืออยู่ติดกันกับซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็พูดถึงธนาคารอีกนะครับ ดูลูกศรที่ชี้นะครับนะ ธนาคารอยู่ที่ไหนก็ตอบว่า it's behind it is behind นะครับ the school นะครับ มันอยู่ด้านหลังโรงเรียนนะครับ behind แปลว่าด้านหลัง in front of แปลว่าด้านหน้านะครับ next to แปลว่าติดกันหรือถัดไป ต่อมานะครับ มีคำสั่งว่า work in pairs นะครับ แปลว่าจงจับคู่นะครับนะไม่ใช่จำคู่นะครับ จับคู่ ก็คือให้นักเรียนหาคู่กันนะครับ Take turn นะครับ take turn แปลว่าผลัดกันนะครับนะ ผลัดกัน ผลัดกัน ask to ask เพื่อที่จะถาม and และ answer เพื่อที่จะตอบนะครับ about เกี่ยวกับ the places เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะครับ โดยนะครับถามว่า excuse me where is the swimming pool please ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ สระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน please นะครับ เป็นแปลว่าโปรดนะครับนะ แปลว่าโปรด หรือแปลว่ากรุณา เป็นคำลงท้ายที่สุภาพนะครับนะในการถามคำถามคนอื่น ถ้าแปลก็แปลว่ากรุณานะครับ ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนว่ากรุณานะครับ แปลกันสดๆก็แล้วกัน ขอโทษค่ะ กรุณาบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่าสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าแปลให้เต็มประโยค คนนี้ก็เลยบอกว่า it's behind the bank มันอยู่หลังธนาคาร นะครับ และผู้หญิงคนที่ถามก็เลยขอบคุณนะครับ thank you ถ้านักเรียนจะถามนะครับ Where is the bank หรือว่า excuse me, where is the bank, please นะครับ ขอโทษครับ ธนาคารอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อาจจะตอบว่ามันอยู่หน้าสระว่ายน้ำนะครับนะ It is in front of the swimming pool นะครับ It is in front of the swimming pool มันอยู่หน้าสระว่ายน้ำก็ thank you เป็นต้นนะครับ นักเรียนสามารถลองสอบถามลองผลัดกันถามผลัดกันตอบได้นะครับ เช่นจะถามว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหน ภาษาไทยก็คือมันอยู่หน้าสวนสัตว์ หรือมันอยู่หลังโรงพยาบาลประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่า excuse me ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ where is the supermarket? Supermarket อยู่ที่ไหนนะครับ It is in front of the zoo หรือ It is behind the hospital นะครับ แล้วก็ thank you ประมาณนี้นะครับ นักเรียนลองสับเปลี่ยนกันถามและตอบดูนะครับผม จบหน้า 48
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.